อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเพจกินเที่ยวเพลินกับพบกับเราสองแม่ลูกแล้วอย่ามานั่งนี่เดียว เก้าอี้มาเอาเก้าอี้มา อ่า อ่านั่ง วันนี้จะทำเกี๊ยวอีกแล้วนี่ เราได้นี่มา
ซื้อมา
เห็นไหมอย่าหนูจะโดนนี่นะ เนี่ยเราได้แป้นพิมพ์ทำเกี๊ยวมาใหม่แล้วเราจะมาลองทำกัน
น้องขอสีฟ้า
อันนี้
เอาสีฟ้า
เกี๊ยวเกี๊ยว เอาใส่ เก็บมา เอาสีอะไรนะ
เอาสีฟ้า
สีฟ้า
มันทำยังไงเนาะ
นี่สีเขียวเดี๋ยวดิเดี๋ยวแม่ทำให้ดู
อยากรู้จังเลย
นี่แผ่น
แผ่นเคี้ยวเหมือนเดิม
ใช้ใช้แผ่นเกี๊ยวธรรมดานี่แหละเนาะพูดถึงอ่ะ
ใช่
อ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเรามานะตามสีกันก่อนเนาะ ของของอีวีก็คือเป็นสีฟ้าเนาะแต่ของแม่เป็นสีเหลืองตอนแรกคิดว่าเป็นสีเขียวใช่ไหมที่แท้เป็นสีเหลืองเนาะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย
อันนี้ แม่ปรุงแล้ว พี่พี่เดินแม่อ้อมอ้อมเอาพริกไทยมานิดนึง
พริกไทยเหรอ
ระวังลูก
เอาพริกไทยด้วยเหรอ
อย่ายกพี่ไม่ต้องยกวางเลยเออ ให้มันหน่อยๆเผ็ดร้อนหน่อยๆ นั่งนั่ง เบาๆนั่งเบาๆเดี๋ยวมันกรึ้มกล้องกรึ้มลงไปอีก อันนี้แม่ปรุงนะแต่ปรุงแบบซอฟๆทุกคนเดี๋ยวมันเค็ม เพราะว่าเราจะต้องเดี๋ยวว่าจะทำเกี๊ยวทอด เอาไปทอดกรอบนะคะ เมื่อกี้พ่อเขากลับมากินแล้วก็ไปอีกแล้วครับทุกคนอ่ะ อ่ะล้างมือกันมาแล้วนะคะวันนี้โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เถิบเถิบ เถิบมานิดนึง ให้ พี่พี่ป้าป้าเห็นอ่ะ อย่างนี้นะ เห็นแล้วเนาะโอเคปะ
เห็นแล้วแต่นี่มันไม่เห็น
ไม่เป็นไรอ่าไม่มีเพราะว่ามันสูงขึ้นมา เสร็จแล้วค่อยให้เขาให้คนอ่ะ แม่จะสอนหนูก่อน นี่นะทุกคนเราเอาเกี๊ยวนี้ใส่ไปในแผ่น
ใส่ของแม่ดิแม่จะใส่ของหนู
ไม่ก็ลองทำอ่ะทำของแม่ก็ได้ เราได้ตัวนี้มา แผ่นเกี๊ยวแผ่นพิมพ์แม่พิมพ์ เห็นอยู่เนาะก็ใส่ไป ใส่ไปอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ตักไส้
อ๋อ
หนูก็เอาลองดิอันเนี้ยเอาเดี๋ยวแม่จะได้ตักใส่ให้จะได้ทำไปพร้อมกันเลย
แม่ อ่ะแม่จะมาใส่ให้หนูหน่อย
ไม่ไม่ไม่วางตรงๆวางอย่างนี้
อืม
วางเป็นสี่เหลี่ยม
หัดไปเรื่อยๆถึงจะได้
อ่ะ ทีนี้ก็ ม้วนพับเดี๋ยวให้ตรงๆ อย่าให้มันห่อนะนี่ได้แล้วเออ ก็พับ
แม่
พับกดลงไป แล้วก็เนี่ยดึงอันนี้ออก เบาเบาเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องร่วง พับให้มันแน่นๆแล้วก็ดึงครับข้างๆเนี่ยออกเห็นปะ เห็นปะ ดึงออกเห็นปะ จะใช้ได้ผลหรือเปล่าหรือจะโดนหลอกขายอีกหลอกซื้ออีกเปล่าทุกคน เดี๋ยวแม่จะลองเปิดดูนะเอาลืมเขาให้น้ำแปะด้วยโอ้ยเวียนกันนี่ไงเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ทุกคนนี่ ได้เกี๊ยวแล้วนี่ไง สวยด้วยอะ เอาเปิดเอาไม่อ่าไม่หมดก็ไม่เป็นไรลูก อ่านี่อ่าแต่หนูต้องกดหนูจะเปิด อ่ะออกเลยดิอันแรกของแม่ ของนี่เป็นไง อุ้ยอาโชโชนี่ค่ะ นี่ทุกคนดีดีดีหรือว่าสวยละ
เฮ้ยทำไมของหนูใหญ่กว่าแม่อะ
เออสวยด้วยเออนี่ไงได้ละอ่ะเราวางไว้ตรงนี้
วางไว้ตรงนี้นะคะหนึ่งส้อ
หนึ่งเอ ยสวยโอเค
ง
ทีนี้เอาใหม่เดี๋ยวแม่ทำให้หนูดูใหม่
อ่ะฮะ งงแม่มากเลยเอาน้ำมาใหม่
แม่ลืมแม่ลืมเอาน้ำด้วย เอาเขาวิธีทำเขาให้เอาน้ำแปะไม่ให้มันอยู่ให้มันอยู่อ่ะ เอาใส่พี่ แผ่นแผ่น
แผ่น
อ่าใส่ตรงๆใช่เอา ทำยังไงวี่เนี่ยมันต้องพับไงพี่ต้องใส่ให้ตรงตรงนี้
อือฮึ
อ่ะแตะน้ำมานี่ทุกคนแตะแตะน้ำนิดนึง แล้วตรงนี้ นี่ใส่ให้อ้อมไปเลยอ่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้เพราะว่าเราจะพับฝั่งนี้ พับ
พับเลยใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยว ครั้งแรกทุกคนปกติจะทำแต่มือ
ตาหนูนะ
อืม
อืม เฮ้ยจะได้แล้ว
ทุกคนพอเราพับมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เราก็จะเอาตรงนี้ออก รูดอย่างเงี้ยพี่นี่รูดอย่างนี้ นี่นี่เนี่ยดู รูดกดมือมือตรงนี้กดไว้ด้วยเนี่ย แล้วก็รูดออกเลย มันก็จะออก เนี่ยค่ะทุกคนแล้วก็เอาเอาเอานี้ออก เอาข้างๆมันออก โอ้ my god โอ้ย อันนี้แป้นมันหักอ่ะ ทุกคน แรกๆมันก็ไม่สวยหรอกเนาะเอาใหม่
นี่
อ่า ของพี่สวยเฉย ดูดิ ของสาวสวย เออ โอเค เก่งมากจ้ะ
หนูทำได้แล้วแม่ขอบคุณนะจ๊ะที่สอน ทำให้ตรงๆใช่ไหมทำแบบนี้ใช่ไหมทำแบบนี้ใช่ไหมแม่
ใช่
ก็คิดอยู่ทำไมมันเอียงเอียง คิดว่าตัวเองเอียงเอา เยอะไปแล้วแล้วก็แตะน้ำนิดนึง ก็ลาก
อันนี้เราจะเอาไปนึ่งก็ได้ เอาไป ทอดก็ได้ หรือทำเกี๊ยวน้ำก็ได้ทุกคน
มา นี่กดแล้ว หนูต้องสวยกว่าแม่ อย่าแพ้แม่
ซื้อมามัน กี่อันนะพี่สี่อันใช่ไหม
ใช่
สี่อันร้อยห้าสิบบาท เพิ่งมาส่งวันนี้ เพราะว่าชอบกินเกี๊ยวกันไง แล้วทีนี้ก็เลยหยัดย่นเวลาทำมันก็จะง่าย มันมีแป้น ค่อยๆดึงก็ได้หรอก
อ่า
ค่อยๆดึงออก
โอ้สวยมาก
อืม ลูกสาวทำเป็นเก่งเก่ง
เหมือนอยู่บ้านนอกเลยอ่ะ
ทำไมลูก ทำไมลูกแม่ทำเป็น
ก็แม่ไม่กะระยะดีๆ
อ่า ได้แล้วเว้ย ได้เหมือนกันนะ
แม่กะระยะดีๆเห็นไหม
เนี่ยคน
แต่มันออกไม่ได้อะ
โอ้ย ได้เหมือนกันทุกคน เนี่ย
เหมือนใบพัดใจนี้เลย เครื่องนี่ โคตรเหมือนเลย อย่าบอกว่าไม่เหมือนนะ ของน้องของน้อง โอเค แล้วก็น้ำเกือบลืมน้ำ อืม โอเคมา ต่อ ปึ๊บ อืมต้องสวยหน่อย นี่ แก้ว พี่อันนี้สวย
สวยโชว์โชว์โชว์สวยค่ะทุกคน
อันนี้สวยมาก เดี๋ยวเอาไปต้มนี่คืออร่อยสุดมากเลย เดี๋ยวทำเผื่อพ่อด้วยเนาะ
ต้องทำเพื่อพ่อด้วย
เดี๋ยวพ่อนี่ <laughs> เดี๋ยวพ่อบอกแม่อ่ะ อ่าไม่ทำให้พ่อด้วยเหรอ <laughs> อ่าแม่ใส่ให้หน่อยจ้า
แป๊บนึง มันหลุดอ่ะ
เดี๋ยวหนูทำให้หนูทำเป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูทำเป็นเป็นหน้า เป็นใครก็ทำเป็นทั้งนั้น นี่หนึ่งอัน ทุกคนการเวลาหักใช่ไหมเราต้องหาเล็งดีๆนะโดยการถ้าเกิดมันหลุดใช่ไหมเราอะทำอย่างนี้นะนี่ นี่นี้แล้วก็ นี่เลยอ่ะให้แม่ทำ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่ามันมันผิดระยะนะ เพราะว่ามันนี่ ต้องทำดีๆก่อน อะไรนี่ ดีหนูทำให้ อ่า
รีบรีบห่อลูกรีบห่อเวลามันไปแล้วเวลามันเดินแล้ว เดี๋ยวมันนานเกินไป
น้ำน้อยไป จิ้มน้ำน้อยไปอ่ะหนูปิดแล้วนะ
โอเค
อันเล็กกับอันใหญ่มีเยอะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้ก็ได้ หลังจากที่เราจับเวลากันเนาะ อ่า เพิ่มอีกเหรอ
มีลองลองสองแผ่นดูดิ ลองสองแผ่นดูว่ามันจะโอเคไหม มันจะหนาไหม คิดว่าหนาน่ากินอยู่นะ ลองสองแผ่นดูลองทำสองแผ่นดู แม่ก็ลองลองสองแผ่นเหมือนกัน
หนูก็งงเหมือนกัน สองแผ่นได้หรอ
อืมลองดูดิอาจจะแน่น อุ้ยเบา
ขอโทษที
กระเด็นเลย
จะดีน้อย
อันนี้ลองใช้แผ่นเกี๊ยวสองแผ่นดูว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ Let's go อืม
พยายาม ลองลองดูซิว่ามันจะได้ไหม อันนี้ลองลองใช้สองแผ่นดูว่ามันเป็นยังไง ลองดูเฉยๆทุกคน
มา เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน มา
เออว่ะ สองแผ่น สองแผ่นหนาดีทุกคน
จริงด้วย
หนา หนาดี
หนูเล็ก ต่อไป
เนาะหนาดีเนาะ
เราขอสองแผ่นเลย
อุ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวมันไม่พอหรือเปล่าอ่ะสองแผ่นก็สอง สองเลยแล้วกันเจ๊พี่
ใช่จะได้มันหมด จะได้หมดหมด
ไม่ใช่ไงหมูมันเหลือน้อยแล้วก็ทำ สองแผ่นก็ได้
เพราะว่าหมูเหลือน้อยแล้วไง
อืม
อ่ะ มัน อันนี้ขยับหน่อยเพราะว่ามันมันไม่ได้ มันกระเด็นสี ชู โอ้
เฮ้ยพี่ ยังไม่ต้องดึงเลย ชึบเลยอะ
ดูนี่ดิแม่มันเรียบ
อืม
สองแผ่นก็ดีนะเนี่ยดูดิเรียบดี
เออสองแผ่นมันหนาดิอะทุกคน
ใช่มันหนาดูดิฝั่งเนี้ย โอ้ยโอ้ยมันบังมันเยิน เอาไป ดูดิมันมาบัง สองแผ่นเลย
แผ่นเดียวดีกว่าพี่แผ่นเดียวดีกว่า
หนูชอบสองแผ่น
ไม่ใช่เนี่ยมันเวลาเนี่ยเดี๋ยวมันจะอ้าออกเอาแผ่นเดียวลูกแผ่นเดียว
อ่ะอ่ะ
อ่าแผ่นเดียวดีกว่า สองแผ่นแล้วไม่ work ทุกคน เพราะว่ามัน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 อ้าออก อืมอย่าจับดิจับไหมทำไมไม่ต้องจับไหม
พอเราน้ำมันจิ้มก็คือเหมือนเหมือนอันนี้เลยอ่ะ เหมือนน้ำเรือเวลา ไอ้เนี่ยป้างมัน ผสมกับน้ำ หนูได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของแม่ได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่ากัน หนูนับทัน
ปวดเอว
หนูจะได้ยี่สิบสามแล้ว นี่ อันต่อไปหนึ่งแถวหนึ่งอัน ติดน้ำ
ตูดมันจะอยู่ยังไง ก็เอาออกข้างๆเอาออก มันก็โอเคอ่ะมันก็ประหยัดเวลาทุกคนดีกว่าเรามานั่งห่อนะ
ตอนนี้หนูได้ยี่สิบสอง แม่ได้ยี่สิบสองกันเท่ากัน ตอนนี้แม่กำลังทำยี่สิบสามเฮ้ยแม่ทำยี่สิบสองอยู่ หนูจะไปอันที่ยี่สิบสามแล้วนะ หนึ่งอัน ยี่ สาม มาแล้ว อ่ะ ไม่ใช่ นะ จับจับด้วยจับ
แพ็คไอ้สุดท้าย ล็อตสุดท้าย เอาให้หมด
แม่จะเอาให้หมดเลยเหรอแพ็ค
ก็นี่ไงหมดแล้ว
เอาให้หมดเลยเหรอ
อืม
ตอนนี้อยู่เรื่องคำเล็กๆแล้ว
สองแผ่นพี่
สอง
แล้วก็เอาน้ำแปะด้วยนะ จะได้อยู่
โอเค
เพราะว่าหมูเหลือแค่นี้แล้วก็อันนี้เหลือแค่นี้ให้มัน อันนี้ไปเลยเพราะว่าแม่ไม่เก็บไงเดี๋ยวมันเสียถ้าเก็บไว้
นี่ไงเอาตรงนี้เลย
เดี๋ยวแม่เอาให้ มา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 
เอานี้ให้หน่อย
เพราะว่ามันต้องมัน ถ้าเคลียร์
อืม
หลังๆมาใช้สองแผ่นทุกคน
เพราะว่าเนื้อจะหมดอะเนาะ
เพราะว่าหมูจะหมดแล้ว
เนื้อหรือหมูนี่จะไม่รู้เรื่อง
หมู หมู
หมูแค่นี้ก็จบ
เสร็จแล้วทุกคน ดูเศษมันจะใช้แป้นพิมพ์แต่ว่าเศษมันนะดูดิ เดี๋ยวจะเอาไปทอดอันเนี้ยไปทอดให้ให้พ่อกับลูกกิน นี่ค่ะ
อาบน้ำดีกว่า
ได้ละเกี๊ยวเรา
น่ารักมากเลยน่ารักไหมคะ
เดี๋ยวทอด เดี๋ยวเวลาทอดเดี๋ยวแม่ทำให้ดูอีกนะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายค่ะ